สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ สถานการณ์ของเซ็ตนะครับ เช้าปิดลบอยู่ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง จุดนะครับ แกว่งตัวแคบนะครับ กังวลเฟดขึ้นดอกเบี้ยสูงยาวนะครับ การเมืองในประเทศ ยังคงกดดันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ราคาของเซ็ตก็อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย หกสิบสามจุดสี่เจ็ด จุดนะครับ ถือว่า sideway down ลงมาเยอะเลยนะครับ แต่ว่า เอ็ม เอ ไอ นั้นยังคงทรงๆตัวนะครับ บวกอยู่ สองจุด ห้าห้าแปด จุด หรือ หกแปด จุดนะครับ อยู่ที่ สามร้อยแปดสิบสี่จุด สองสาม จุดนะครับ มองไม่ค่อยชัดนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ สายตาไม่ค่อยดีนะครับ อยู่ที่ สามแปด สามแปดสี่จุดเก้าสาม จุดนะครับ แล้วก็บวกอยู่ สองจุดแปดแปดแปดหก จุดนะครับ คือมองไม่ค่อยชัดนะครับ ตอนนี้สายตาเริ่มเลอะเลือนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราค่อยๆดูกันไปนะครับ ค่อยๆดูกันไป วันนี้เราจะไปดูที่ Most Active Volume กันนะครับ ว่า Most Active Volume นั้นมีนักลงทุนหลายท่านนั้น แนะนิยมเข้าตัวไหนบ้างนะครับ ทีนี้ก็มาเป็นของตัว NEX นะครับ New NEX นั้นเข้ามาเป็นอันดับหนึ่งนะครับ อย่างที่เราเรียนให้ท่านทราบหลายๆ หลายๆคลิปที่ผ่านมาก่อนหน้านะครับว่า เป็นโอกาสที่จะช้อนถ้ามันลงต่ำที่สุดนะครับ และมันจะดีดตัวขึ้นมาอย่างรุนแรงนะครับ เซ็ตของ NEX นี่นะครับ ตอนนี้ราคาเซ็ตย่อลงไปเล็กน้อย แต่ว่าเซ็ตนั้นอัน NEX นั้นก็มีโอกาสพุ่งกลับขึ้นมานะครับ เช้านี้นะครับปิด บวกไป สิบสองจุดหนึ่งสอง จุดนะครับ บวกขึ้นมา สามจุดศูนย์แปด บาทนั่นเองนะครับ ของตัว NEX นะครับ เรายังคงย้ำว่าลงต่ำสุดค่อยค่อยช้อนนะครับ ยงจึงยืนยันราคาของ NEX เพราะว่าเขายังเป็นบริษัทที่ยังคง มีการทำงานต่อแล้วก็มีโอกาสที่ทำกำไรต่อไป ราคากดตรงมาต่ำยิ่งดีนะครับ ก็คือว่าถ้ากดต่ำเรายิ่งได้ราคาต่ำ เพราะว่าถ้าเกิดเราช้อนเอาไว้ที่ราคา สาม บาท ตอนนี้ราคาก็พุ่งกลับขึ้นมาที่ สามบาทแปดสตางค์ก็ได้กำไรไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปดูนะครับว่า สาม เดือนที่ผ่านมานั้นก็ ลบไป หก หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็ ลบต่อไป หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เช่นเดียวกันกับ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ บวกลบลงไปต่อ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ายังมีโอกาสบวกขึ้นมานะครับในทำนองของเรานะครับ พี อี อยู่ที่ เก้าจุดสี่เก้า เท่านะครับ แล้วก็ไม่มี yield ไม่มี ดี พี เอส มี earning per share อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สอง สตางค์ต่อหุ้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับจังหวะของตัวนี้นะครับ ราคาก็พยายามดีดกลับขึ้นมาและเป็นสัญญาณการ turnaround เรียบร้อยแล้วนะครับ สัญญาณของของแท่งเทียนของเขานี่นะครับ เป็นสัญญาณของการ rebound เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่าจังหวะของการ rebound นั้นก็คือเป็นแท่งเทียนสีเขียวนะครับ แท่งเทียน สาม แท่งเทียนนี้นะครับ คือแท่งเทียนแรกจะเป็นสีสีแดงนะครับ แท่งเทียนถัดมาต้องมี doji เป็นเป็นเหมือน doji มีสัญญาณสั้นยาวนะครับ เป็นไส้เทียน ถัดมาจะต้องเป็นแท่งเทียนสีเขียวนะครับ ถ้าเป็น สาม แท่งเทียนนี้เป็นบอกว่าสัญญาณจะ turnaround ราคา rebound กลับขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าเราได้กำชับหลายครั้งแล้วว่าให้นะครับให้เข้าช้อนที่ราคาต่ำที่สุดนะครับ แล้วรอจังหวะมันดีกลับขึ้นมาอย่างรุนแรง ก็จะทำกำไรให้กับท่านนักลงทุนได้อย่างรวดเร็วนะครับ เห็นได้จาก เอ็ม เอ ซี ดี กำลังวกวกกลับ อาร์ เอส ไอ กำลังชี้กลับขึ้นไปนะครับ แล้วก็ โอ บี วี sideway กลับขึ้นไปนะครับ แม้ว่า volume เล็กน้อยนะครับ เนื่องจากวันนี้เซตเป็นสีแดงนั่นเองนะครับ ราคาก็ยังคงจะต้องเข้าเล็กน้อยนะครับสำหรับ volume นี่ขนาด volume เข้าเล็กน้อยนะครับ ราคายังมีโอกาสดีดกลับขึ้นมาสูงเลยนะครับ ถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่จะเก็งกำไรนะครับสำหรับตัว NEX นะครับ ก็เล่าให้ท่านฟังแบบนี้ ส่วนท่านจะเชื่อหรือไม่วางใจยังไงก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ โอกาสจะดีดกลับขึ้นมานั้นสูงนะครับ ถัดมานะครับ ที ที บี นะครับ ตัวที่สองนะครับสำหรับ Most Active Volume นะครับ เข้ามาเป็นระดับสองนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบสองจุดเก้าห้า million นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง บาทนะครับ วันนี้ก็บวกขึ้นมาเพียง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง สตางค์นะครับสามเดือนที่ผ่านมานั้นก็ลบอยู่ แปด หรือ หกเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ หนึ่ง อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมานั้นลบอยู่ สองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมานั้นลบอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ คือต้องขออภัยโคตรโคตรผิดนิดหนึ่งเพราะว่าตาสายตาไม่ค่อยดีนะครับ อ่านไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับขนาดใส่แว่นตานะครับ พี อี อยู่ที่ แปดจุดสี่แปด เท่านะครับ แล้วก็ yield อยู่ที่ หก หกจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วน earning per share อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า แล้วก็มี ดี พี เอส เคยมี ดี พี เอส ศูนย์จุดศูนย์หก นะครับ ก็ยังคงเอาได้นะครับ คือเก็งกำไรได้นะครับ จังหวะของตัวนี้ก็คือจะพยายามอยู่เหนือเส้นสองร้อยวันให้ได้นะครับ หลังจากที่ร่วงลงไปอยู่ในกรอบ linear regression ด้านล่างนะครับ เมื่อร่วงลงมาเสร็จจะต้องดีดกลับขึ้นไป แล้วการดีดกลับขึ้นไปได้ก็จากการบีบตัวเข้ามากันของ Bollinger Band บ่งบอกให้ราคาเลือกข้าง ตอนนี้เขาเลือกข้างเป็นขาลง ราคายังคง sideway ลง แต่อาจจะลงมาอีกนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าวันนี้เขาบวกขึ้นไป ให้ดูเหมือนว่าราคาจะพยายามยืนเหนือเส้นสองร้อยวันให้ได้ขึ้นไปที่ หนึ่งจุดเจ็ดสอง ให้ได้นะครับ ถ้าขึ้นไปได้ราคาจะทะลุขึ้นไป sideway ขึ้นไปที่ linear regression ด้านบนไปใกล้ๆ สอง บาทนะครับ เพราะฉะนั้นยังมีโอกาสทำกำไรนะครับสำหรับตัว ที ที บี นะครับ ตอนนี้คือยังคงชะลอตัวอยู่ดูจาก volume นะครับ เป็น volume ขายส่วนใหญ่ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคง sideway ถึง sideway ไปทางด้านข้าง แปลว่า อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้นนะครับ โอ พี วี ชี้ขึ้นนะครับ สองตัวก็เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นมา แต่ตัวที่ยืนยันราคาก็คือตัว เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงเสียทรงและ sideway ไปด้านข้างนะครับ เพราะฉะนั้นราคายังคงจะไม่พุ่งพ้นเส้นสองร้อยวันไปนะครับ ก็ยังคงจะต้องรอช้อนในจังหวะต่ำกว่านี้อีกนะครับ อาจจะมาช้อนที่เส้นกรอบ linear regression ด้านล่างที่ราคา หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ บาทก็เป็นไปได้นะครับ ลองดูนะครับ อันนี้ยังไม่ให้ยังไม่ได้บอกว่าจะราคาจะดีดกลับขึ้นไปในทันที แต่ราคาจะค่อยๆ sideway ไปด้านข้างนะครับสำหรับตัว ที ที บี นะครับ ยังคงเป็นจังหวะถ้าคือเราดูแล้วว่ามันจะดีดกลับขึ้นไป แต่ว่ามันไม่สามารถข้ามพ้นเส้นสองร้อยวันขึ้นไปได้นะครับ ก็ต้องรอต่อไปนะครับ ถัดมาตัวที่สามนะครับ ตัวนี้ JAS นะครับ JAS ยังคง sideway ไปด้านข้าง ตัวนี้เราก็บอกว่าให้ช้อนเอาไว้นะครับ ราคาต่ำยิ่งต่ำยิ่งดีนะครับสำหรับ JAS นะครับ ยิ่งต่ำลงมายิ่งดีเท่าไหร่นะครับ ยิ่งยิ่งดีมากนะครับ เพราะอะไรครับ สาม เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาบวกไป สี่เปอร์เซ็นต์ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมายังคงบวกต่อ หนึ่งจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่เจ็ด นะครับ แล้วก็ yield อยู่ที่ สิบหกจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ มี earning per share อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ส่วนการปันผลนั้นเคยปันผลเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ แต่เดือนของปีนี้ยังไม่ได้การผลปันผลใดๆ ไปดูจังหวะของกราฟนะครับ ยังคงที่จะ sideway down ลงมานะครับ ตัวนี้กำลังกำลังจะบอกให้เลือกข้างนะครับ หมายว่า Bollinger Band เริ่มบีบเข้ามากันนะครับกำลังจะให้แบ่งข้างหรือเลือกข้าง ถ้าเขายังคงยืนอยู่เหนือเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band ได้ ราคายังคงจะมีโอกาสดีดพุ่งขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ สี่ บาทแค่ปากซอยนะครับ ตอนนี้ราคารับอยู่ที่ สาม บาทกว่าๆนะครับ สามบาทจุดเจ็ด จุดเจ็ดกว่าๆ สามบาทจุดเจ็ดหนึ่งนะครับ อ่าแล้วก็ตัว volume นะครับ volume ยังคงเข้านะครับ ก็อย่างที่บอกว่าช้อนถ้าเกิดราคาย่อลงมา เพราะว่า สี่ บาทนั่นแค่ปากซอยนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี Sideway ไปทางข้างนะครับ อาร์ เอส ไอ ชี้ลงนิดหน่อย โอ วี Sideway down นิดหน่อยนะครับ ยังเป็นจังหวะที่จะดีดกลับขึ้นไปได้ในทันทีนะครับ โอกาสที่จะเก็งกำไรก็มีโอกาสนะครับทำกำไรระยะสั้นๆนะครับ จากราคา สามจุดสาม กว่าๆนะครับ สามจุดสี่ กว่าๆขึ้นไปถึง สี่ บาทนะครับ สี่ บาทแค่ปากซอยนั่นเองนะครับ ก็เรียนให้ท่านนักลงทุนได้ลองพิจารณาดูนะครับ ตัวที่ สี่ ก็คือ วี จี ไอ นะครับ วันนี้ก็มีนักลงทุนนำ volume เข้ามาทั้งสิ้นนะครับ แปดสิบเอ็ดจุดเจ็ดหก Million นะครับ วันนี้ก็บวกขึ้นไปแรงนะครับ บวกขึ้นไป ศูนย์จุดศูนย์ห้า สตางค์นะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดหกห้า บาทนะครับสำหรับ วี จี ไอ นะครับสามเดือนที่ผ่านมาบวกไป หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็ลบไป ศูนย์จุดหก กว่าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบไป ศูนย์ จุดหก กว่ากว่าเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะครับ พี อี ไม่มีนะครับ แล้วก็มี yield ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มี earning per share ติดลบอยู่ ศูนย์จุดสามสอง สตางค์นะครับ ติดลบนะครับ ก็ยังคงไม่มีการปันผลนะครับ ก็รอดูว่าไตรมาสต่อมานั้นจะมีกำไรได้หรือเปล่านะครับ ไปดูจังหวะของกราฟกันนะครับ กราฟ sideway ไปทางด้านข้างนะครับ แล้วดูเหมือนว่าราคาจะให้ราคาแบ่งข้างเนื่องจากว่า Bollinger Band บีบเข้ามากันนะครับ Bollinger Band บีบเข้ามากันนะครับ บีบเข้ามากันแล้วให้ราคาเลือกข้าง ตอนนี้ราคาดูเหมือนว่าจะเลือกข้างขาขึ้น เพราะฉะนั้นโอกาสที่ sideway มานานกว่า สาม เดือนราคาจะมีโอกาสพุ่งทะลุขึ้นไปจับตาดูดีๆนะครับตัว วี จี ไอ นะครับ โอกาสกำลังมานะครับ แล้วก็ราคากำลังจะพุ่งขึ้นไปยืนเหนือเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band ราคาก็จะ sideway ขึ้นมาชนเส้นสองร้อยวันคือราคา สอง บาทนั่นเอง เพราะฉะนั้นโอกาสกำลังจะมานะครับ เห็นได้จากอะไรครับ volume เข้านะครับ เอ็ม เอ ซี ดี sideway ขึ้นไป อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้นไป แล้วก็ โอ บี วี sideway ขึ้นไป เพราะฉะนั้นเราบอกว่าควรจะจับตาดู วี จี ไอ ให้ดีว่าการผลการดำเนินงาน เอส สี่สิบห้า อาจจะออกมาดี แล้วราคาก็จะพุ่งขึ้นไป ก็ลองพิจารณาดูนะครับ จะเป็นอย่างที่เราเล่าให้ท่านฟังหรือเปล่า ท่านก็ลองจับตาดูดีๆแล้วกันนะครับ มาที่ตัวสุดท้ายของวันนี้ก็คือตัว บี ที เอส นะครับ บี ที เอส Group Holding นะครับ บี ที เอส Group นะครับ มี volume เข้าไป เจ็ดสิบเอ็ดจุดหนึ่งห้า billion นะครับ สามเดือนที่ผ่านมาบวกไป แปดจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็ลบไป หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบไป สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี ไม่มี yield อยู่ที่ ห้าจุดสองห้า แล้วก็มี earning per share ติดลบอยู่ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ สตางค์ต่อหุ้นนะครับ แล้วก็ยังไม่มีการปันผลนะครับ ไปดูจังหวะของกราฟของ บี ที เอส กันนะครับ ราคาก็ดูเหมือนว่าจะค่อยๆ sideway down ลงมานะครับ ปกตินะครับ ถ้าเราดูวัฏจักรของการเคลื่อนที่ของราคาเมื่อต่ำสุดต้องพุ่งขึ้นไปที่สูงสุด อันนี้เราคาดเข้าใจว่ามันไปที่สูงสุดแล้ว มันก็จะค่อยๆ sideway down ลงมานะครับ มาลงมารอรับที่ราคาต่ำสุดอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้นะครับ ราคาพยายามที่จะเลือกข้างนะครับ เพราะว่า Bollinger Band บีบเข้ามากันนะครับ บ่งบอกให้ให้ราคาเลือกข้าง แต่เขาเลือกเป็นขาลงนะครับ แต่โอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปนั้นมีสูง แต่ว่านะครับ ไปดู indicator กันดีกว่าครับ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคง sideway down นะครับ อาร์ เอส ไอ ชี้ลงนะครับ โอ บี วี sideway down แม้ว่า volume จะเข้าเล็กน้อยนะครับ volume เข้านะครับ เจ็ดสิบเอ็ดจุดหนึ่งหก million เพราะฉะนั้นนะครับ อ่า ถ้าดูจากตรงนี้ราคาก็เหมือนจะพุ่งกระฉูดขึ้นไปแต่ว่า ดูจาก indicator แล้วเราต้องเชื่อ indicator นะครับเชื่อ เอ็ม เอ ซี ดี ราคายังคง sideway down เพราะนั้นเราต้องมารอรับที่ ราคาต่ำสุดนะครับที่เป็นไปได้ก็คือ สี่ บาทนั่นเองนะครับสำหรับตัว บี ที เอส นะครับ คือการเคลื่อนที่ของราคามันจะเป็นไปตามวัฏจักรนะครับ มันจะเป็นไปตามวัฏจักร ของกรอบ linear regression นะครับ ถ้าให้เล่าก็คือราคากับเวลานะครับ ทุกสิ่งจะเกิดขึ้นอยู่ในกรอบ linear regression สูงสุดและกรอบ linear regression ต่ำสุด เมื่อสูงสุดจะลงมาต่ำสุด แล้วก็ขึ้นไปสูงสุดขึ้นเป็นอย่างนี้ sideway ไปนะครับ ก็เห็นจากตรงนี้ เป็นวัฏจักรนะครับ สูงสุดลงมาต่ำสุด ต่ำสุดเสร็จจะขึ้นไปสูงสุด สูงสุดก็จะลงมาต่ำสุด เป็นวัฏจักรของมันของราคานะครับ เพราะฉะนั้นยังไงราคาก็จะเป็นจะจะเกิดขึ้นอยู่ในกรอบ linear regression เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ รอนะครับ รอให้ราคามันย่อลงมาต่ำ รอที่ สี่ บาท ไม่เชื่อลองดูนะครับว่ามันจะเป็นไปอย่างนี้หรือเปล่านะครับสำหรับตัว บี ที เอส นะครับ คือเราดูภาพใหญ่ๆโดยรวมของการเคลื่อนที่ของราคานะครับ แล้วค่อยเก็งกำไรนะครับ เราเล่นแบบนี้ดีกว่านะครับ ถ้าตัวนี้เป็นเป็นโมเมนตัมที่เป็นขาลงนะครับ เราก็มารอที่โมเมนตัม ต่ำสุดนะครับ ขาลงนะครับ ก็จะเป็นจังหวะขาลง เราก็จะเก็งกำไรได้ สบายๆนะครับ เพราะฉะนั้น ท่านนักลงทุนโปรดพิจารณาดูนะครับว่าเราเล่าให้ท่านฟังนี้ เพื่อบ่งบอกแนวโน้มอนาคตของราคา แล้วข่าวต่างๆที่เข้ามานะครับ เข้ามากระทบนะครับในในกราฟก็จะสะท้อนเป็นกราฟ เป็นราคาต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับ ซึ่งนะครับก็ อยากให้ดูมันเป็นธรรมชาตินะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อ เมื่อขึ้นมาแล้วก็ย่อลงมา แล้วก็ขึ้นไปแล้วก็ย่อลงมา มันเป็นเรื่องธรรมชาติของการเคลื่อนที่ขึ้นลงของราคาเป็นวัฏจักรนะครับ เป็นวัฏจักรนะครับ มันอะนะเราอาจจะวาดเป็นเส้นตรงแบบนี้เป็น curve สวยๆแต่ว่าความเป็นจริงแล้วมันไม่เป็นเส้นตรงครับเพราะว่ามันขึ้นอยู่แต่ละวันเวลานั้นมันไม่เข้าเท่ากันนะครับ เรามีวันเวลาไม่เท่ากัน ราคาก็เลยไม่เท่ากัน แต่ว่า มันจะเป็นแนวโน้มส่วนใหญ่ไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ก็ฝากท่านนักลงทุนได้พิจารณาตรงนี้ด้วยนะครับ เราก็นำมาเรียนให้ท่านนักลงทุนได้ลองวิเคราะห์ แล้วก็ลองตัดสินใจวางแผนกลยุทธ์ดูนะครับ จากสิ่งที่เรานำมาให้ท่านได้ดูกันนะครับ ยังไงก็กดแชร์ กดถูกใจ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็กราบขอบพระคุณสำหรับท่านสมาชิกที่กรุณาสมัครสมาชิกเข้ามานะครับ สมาชิกราคาต่ำสุดก็สามสิบ สามสิบห้า บาทเองนะครับสำหรับค่าสมาชิกนะครับ ก็ถ้าเป็นสมาชิกก็ จะได้รับชมคลิปทุกๆวันนะครับ แล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็จะมีคลิป ที่เป็นความรู้หรือทักษะที่ จะสามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์เพื่อเก็งกำไรต่อไปในอนาคตให้กับท่านนักลงทุนได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านสมัครสมาชิกมาก็จะได้ มีช่องหมายความว่า จะมี ช่องที่เป็นของสมาชิกต่างหากนะครับก็จะมีช่องทางหรือมี playlist ที่เป็นความรู้ต่างๆเราเริ่มทำแล้วนะครับตั้งสองอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับอาทิตย์แรกก็เริ่มเป็น พื้นฐานความรู้สาระของ การที่ราคาต่างๆที่เราจะมาเก็งกำไรใน ใน volume ต่างๆด้วยต้องต้องดูว่า indicator นั้นสำคัญอย่างไรเราก็บอกกันไว้นะครับ อันที่สองก็จะเป็นการสแกนหุ้นนะครับวิธีการสแกนหุ้นจะใช้สแกนยังไงแล้วจะดูยังไงว่าจะขึ้นหรือไม่ขึ้นยังไงนะครับ ก็ค่อยๆบอกกล่าวกันไว้ในการเป็นสมาชิกอันนี้ก็อยู่ที่ท่านนักทุนจะ พิจารณาดูแล้วก็ถ้าเกิดท่านเห็นสมควรว่าจะเป็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามานะครับกราบขอบคุณอย่างยิ่งนะครับไว้พบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ
Give it to me like.